สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ได้ต้องใส่แว่น ตื่นเช้ามาวันนี้อุ้ยไม่เช้าแล้วเพิ่งออกกำลังกายไปเมื่อกี้นี้ เพิ่งออกกำลังกายไปเมื่อกี้นี้วันนี้ก็เมามอยในห้องน้ำนะจ๊ะ ทำไมกล้องมัวขนาดนี้ วันนี้ก็เมามอยในห้องน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวนะเช็ดกล้องให้ เมามอยในห้องน้ำนะจ๊ะ เช็ดกล้องให้ก่อน วันนี้ก็ทุกคนถามว่าเมื่อไรจะล้างหน้าโชว์ เป็นเจ้าของแล้วโอ๊ยทำไมไม่ ไม่นี่เลยอะ อืม วันนี้เอาหน้าสดๆนะจ๊ะ อุ๊ยตายแว่นไม่สวยเลยแว่นอันนี้ไม่สวยเลยอันนี้ตื่นเช้า ตื่นนานแล้วแต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วห้องน้ำนะคะห้องน้ำ ห้องน้ำที่บ้านนะคะอันนี้ห้องห้องน้ำนะจ๊ะแล้วก็ใช้ห้องน้ำนะจ๊ะในการออกกำลังกาย ในการดูแลตัวเองอุ๊ย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะลืมไป ลืมไปขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะแป๊บเดียวค่ะ อย่าเพิ่งหนีนะคะขออนุญาตค่ะขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตค่ะอย่าเพิ่งหนีนะคะใจใส่แว่นก่อนนะคะ จุกู สวัสดีสามร้อยยี่สิบคน หูมันต้องอ่านนะนะวันนี้ก็เช้ามานะจ๊ะก็จะบอกว่าตอนเช้าเนี่ย วันนี้มาลุคใหม่นะจ๊ะให้เห็นหน้าสดๆเนาะ อืมเอากันเลย ลุคใหม่นะคะเอาหน้าสดๆเลยนะจ๊ะ ขอหน้าสดกันนะจ๊ะ วันนี้ลุคใหม่นะคะของแม่ลีนะคะวันนี้นะคะวันนี้จะบอกเคล็ดลับว่าทำยังไง เกี่ยวกับตื่นเช้ามาสำหรับการดูแลร่างกายนะจ๊ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ยอุ้ยตายต้องใส่แว่น <laughs> อุ้ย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  สามร้อยสามสิบสองคน ขอบคุณนะคะวันนี้ก็เอาเบาๆกันวันนี้จะบอกเคล็ดลับนะจ๊ะเคล็ดลับเคล็ดลับที่ไม่รับนะจ๊ะวันนี้ ไปไหนมาคะคิดถึง โอ้ ฟิตฟิตร่างกายฟิตร่างกายนะจ๊ะฟิตร่างกายช่วงนี้คือฟิตร่างกายแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีฟิตร่างกายยังไงนะก็วันนี้ก็จะบอกวิธีง่ายๆคือตื่นเช้ามาทำไมครีมล้างหน้า เอากันเลยดีกว่า อันนี้นะตื่นเช้ามาก็คือทุกคนต้องทำอะไร ตื่นเช้ามาเนี่ยทุกคนถามว่าอืม วันนี้เริ่มกันเลย เริ่มกันเลยนะจ๊ะนี่ นี่วันนี้เริ่มกันเลยนะตื่นเช้ามานะจ๊ะ เอากันเลยนะจ๊ะอืม ตื่นเช้ามานะจ๊ะไม่เมามอยนะจ๊ะนี่หน้าสดเด้ออืม ร่วงโรยอายุเป๊ะ เมื่อวายไก่กองหน้าสดนะจ๊ะอืม เอาละเนาะเมามอย เอาละนะจ๊ะ จะบอกว่าทำไม ผลิตของอะไรมาก็แล้วแต่ วันนี้เปิดตะกร้าก่อนเลยนะจ๊ะ ผลิตของอะไรมาก็แล้วแต่ เจ้าของต้องใช้เองนะจ๊ะถ้าเจ้าของไม่ใช้เองแล้วมาเมาส์มอย ก็จะไม่ได้นะคะวันนี้นะจ๊ะอุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอใส่แว่นนิดนึงนะไม่น่าเกลียด อุ้ยทำไมมันมืดขนาดนี้ โอ้ย หล่นเลยอะเวลาขายของอะ ดูนะคะ ดูนะอันนี้จริงไหมอืมเอาล้างนะคะไม่ต้องเรื่องเยอะ อันนี้ล้างให้ดูก่อนนะคะว่าเวลาล้างสดๆนะคะว่าล้างหน้าเป็นยังไงนะจ๊ะเอากันเลยนะคะ ลูกทีมสมาชิก แล้วก็ เอฟ ซี นี้ค่ะ มีเงินไว้ซื้ออย่างอื่นนะจ๊ะ ถ้าเราใช้ล้างหน้าแพงหมดไปกับน้ำทุกวันจะเอาตังค์ที่ไหนมาละจ๊ะอันนี้ ค่ะประหยัดค่ะ นะคะแม่ลีจอมประหยัดค่ะเพราะไม่ใช่คนรวยมาก่อนนะจ๊ะดิฉันเป็นคนจนนะจ๊ะก็อ่ะสองร้อยคนก็ ก็คุยอ่ะสองร้อยคนก็คุยอ่ะดูนะคะไม่ใช้สำลีด้วยนะจ๊ะนี่ตื่นมาตอนเช้านะจ๊ะ ล้างหน้านะจ๊ะ ดูเอานะคะไม่ต้อง เห็นไหมคนเราเนาะอายุมันผ่านมาตั้งแบบมากมายก่ายกองอืม อืม ดูนะคะ ดูเอานะ เห็นไหมเราไม่ต้องใช้สำลี เราไม่ต้องใช้สำลีเลยเพราะอะไร เพราะสำลีมันจะหมดไปทุกวันเปลืองค่ะ คุณขาประหยัดอะไรขนาดนี้เนาะ ประหยัดอะไรขนาดนี้ดูนะคะ นี่เคล็ดลับนะคะดูเอา นี่เช้ามานะคะดู ดูผ้านะอืม นะคะใช้แบบนี้เลยอุ้ยได้แล้ว อย่าหล่นนะคะสองร้อยกว่าคนสองร้อยกว่าคนก็โอเคนะ เท่าไหร่นะคะสองร้อยกว่าคนก็โอเคนะขอบคุณค่ะกำลังซื้อนะคะดูนะคะใช้นิดเดียวไม่ต้องเรื่องเยอะนะจ๊ะดูนะอ่ะอันนี้นะล้างหน้าเสร็จใช่ไหมดูเอา ตัวนี้ค่ะล้างหน้าเสร็จนะคะเป็นเมอรีน่านะคะที่ทำไมออกมาแป๊บเดียวแล้วทำไมคนถึงซื้อเอาเลยเอาเอากันชัดๆเลยนะจ๊ะไม่เมามอยนะจ๊ะขอบคุณมากนะคะ ที่กำลังซื้อนะจ๊ะ อันนี้ก็ทำให้ดูก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวตอบนะคะขอบคุณคุณลูกค้านะคะที่กำลังซื้อนะจ๊ะดูเอาอะนะอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูแล้วเราก็ล้างหน้าแค่นี้เองดูนะคะเอาทีละอย่างตื่นเช้ามาเราต้องล้างหน้าก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องจ้างใครนะจ๊ะเมามอยเป็นเองเลยค่ะ นี่นะคะแล้วดูนะคะ มีความสุขไหม นี่ประหยัดไหมดู ผ้านี่เราก็เอาไปซักต่อคนมันประหยัด คนมันพึ่งตัวเองอะเนาะ ถ้าไม่ประหยัด จะทำยังไงล่ะจ๊ะไปเอาเงินลูกเหรออุ้ยตายหรือป้าน่าเกลียดจังไปเอาเงินลูกเลยเหรอก็ไม่น่ารักไปขอเงินคนอื่นเขาเหรอมันก็ไม่น่ารักค่ะเดี๋ยวขอใส่แว่นนะวันนี้แว่นน่าเกลียดมากอุ้ยตายแล้ว อุ้ยเหลือร้อยยี่สิบเจ็ดคนนะทำไมอะพี่ TikTok พี่ TikTok ค่ะไม่รู้ว่าต้องกดอะไรบ้างนะคะ อ่าเพิ่มอะไรไม่รู้อะทำไม่ค่อยเป็น <laughs> นะอันนี้นะคะดูนะจ๊ะแล้วก็เราก็ไม่ต้องเรื่องเยอะนะจ๊ะเราก็ใช้ครีมค่ะอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะคะอ่ะตื่นเช้ามาล้างหน้านะคะล้างหน้าเสร็จทำอะไรจ๊ะ ล้างหน้าด้วยเจลเมอรีน่านะจ๊ะดูนะจ๊ะแล้วหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะอืมปึ้ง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 นะคะถูกมากเลยนะคะประหยัดด้วยนะคะอันนี้ก็ตึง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 